น้ำพอไหมพี่ ครับสวัสดีแฟนคลับ UNKR ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ นำท่านมาชมบรรยากาศการฝึกซ้อม ครับประจำอาทิตย์นะครับของทาง UNKR นะครับ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วเรา ให้น้องๆได้ ร่วม การแข่งขันฟุตบอล7คนพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่เกวียนครับนะครับครั้งที่1ก็น้องๆก็สามารถคว้าอันดับที่3มาได้นะครับ ก็ขอบคุณทางทีมงาน ผู้บริหาร ทีมงานสตาฟโค้ชผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่านนะครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่สนับสนุนนะครับ ครับ วันนี้ก็มี โอกาสได้มาซ้อมที่สนาม โรงเรียนบ้านศรีษะละเริงนะครับขอบคุณทาง ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาทำการฝึกซ้อมนะครับ ครับผม วันนี้ก็จะเป็นการ ฝึกซ้อม เรียกเหงื่อเตรียมร่างกายนะครับเพราะว่า โอ้มีข่าวสารหลายอย่างนะครับที่อยากแจ้งให้ทราบนะครับ เดี๋ยวข่าวสาร ในรายละเอียดนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้มีไลฟ์สดก็จะไปพูดคุยในเรื่องของ ยูลีกโปรแกรมการแข่งขัน อเมเจอร์ลีก แล้วก็ข่าวสารต่างๆของทางสโมสรนะมีหลายเรื่องหลายราวด้วยกันนะครับ อาจจะเป็นไลฟ์สดในวันผมเช็คอีกทีนึงอาจจะเป็นวัน เสาร์หรืออาทิตย์นี่นะครับ ครับ วันนี้อากาศสบายๆนะครับ อาทิตย์นี้เราก็จะซ้อมอยู่ที่ประมาณ3วันนะครับมีพุธพฤหัสศุกร์ ครับ โปรแกรม ต่างๆทางสมาคมก็ได้เริ่ม กำหนดมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่1ที่2ที่3ชุดลีก เพิ่งมีการเซ็น MOU ระหว่าง กระทรวงการท่องเที่ยว การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนเมเจอร์ลีกข่าววงในมานี่แข่งแน่นอนนะครับภายในเดือนมีนา เมษาพฤษภานะครับ ระหว่างนี้เราก็จะ ทำการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับเตรียมทีมเกือบ2 เดือนนะครับหลังจากนี้นะครับ ก็ฝากแฟนคลับให้กำลังใจ UNKorat ด้วยครับ เพราะว่าปีที่แล้วนะครับ มีโปรแกรมเลื่อนกันมาตลอดทั้งปีเลยนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ของโควิด ตอนนี้ก็คลี่คลายในระดับที่ สามารถที่จะจัดกิจกรรมต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไลฟ์สด อาทิตย์นี้นะครับอาจจะเป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวผมแจ้ง ข่าวสารโอ้มีข่าวสารเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เป็นรูปแบบรายการที่คุยกันแบบสบายๆนะครับ ไม่ได้มีพิธี ขั้นตอนอะไรมากมายหรือท่านที่จะ พูดคุยในเรื่องข่าวสารต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆนี่ก็พูดคุยกับผมได้นะครับ ครับ ก็ไม่เป็นไรครับหนุ่ม เดี๋ยวเอาไว้ เซตเวลา นะครับแล้วก็มาร่วมซ้อมกับเพื่อนๆพี่ๆเราได้นะครับ ก็ยูเนียนเราอยู่กันแบบครอบครัวนะครับ คือเรามีเป้าหมายที่จะ ก้าวไปให้ได้นะครับใน T3 นะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนี่คือการร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเราไม่มีซูเปอร์สตาร์นะครับเราก็อาศัย คนที่มีใจรักในทางด้านฟุตบอล อยาก ก้าวไป พร้อมกับเรานะครับ สวัสดีครับพี่เทิดศักดิ์ครับ โอ้นี่แฟนพันธุ์แท้ของเรานะ <laughs> ขอบคุณจริงๆครับเป็นทั้งผู้ถือหุ้นเลยแล้วก็เป็นทั้งผู้ที่สนับสนุนสโมสร นี่แหละครับ ผู้ถือหุ้นเนี่ยครับ เป็นผู้ที่ เป็นเสาหลักของสโมสรนะผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยนะครับ จุดประสงค์ของการทำทีมฟุตบอลก็มาจากตรงนี้นะครับ เราอยากทำทีมฟุตบอลที่มันเป็นของแฟนบอล ของคนโคราช ทำทีมฟุตบอลเล่นเพื่อความสนุกสนานเพื่อ คนโคราชนะครับ เราไม่มีนายทุน มีหลายคนถามผมเรื่องนายทุนใครเป็นนายทุนทำทีมฟุตบอล ผมพูดได้เต็มปากก็คือผู้ถือหุ้นเราเนี่ยคือนายทุนหลัก นะครับ ฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหุ้นละ500 บาท มาช่วยกัน วันนี้ก็ซ้อมแบบสบายๆนะครับ เรียกกำลังเรียกพลังนะครับ แล้วก็เริ่ม ติวในเรื่องของ รูปแบบเกมแล้วก็เทคนิคแท็กติกต่างๆนะครับ แต่สิ่งสำคัญนั่นคือเรื่องแรงนะครับนับจากนี้นะครับ แรงต้องมานะครับเพราะว่า ฟุตบอลในเมเจอร์ลีกนะครับแข่งแบบทัวร์นาเมนต์ เป็นฟุตบอลนัดเดียวนะครับ แพ้ตกรอบแพ้ตกรอบเนี่ยฉะนั้นแรงนี่สำคัญ ถ้าแรงมาเทคนิคแท็กติกทีมเวิร์กมานี่ผมว่าเรามีโอกาสนะครับ สวัสดีครับพี่คิม นี่กับแฟนคลับเรา มานมนานเลยนะครับติดตามข่าวสารของทางทีมอย่างต่อเนื่องนะครับ อาทิตย์นี้เราจะซ้อมที่สนามโรงเรียนศรีสารละเริงนะครับ ถ้าแฟนคลับท่านใดอยู่ในละแวกนี้ก็ แวะมาครับ มาชมการฝึกซ้อมได้มา ติดตาม FC ท่านใดแฟน FC นักเตะท่านใดก็แวะมา ได้นะครับมาให้กำลังใจกัน ก็วันนี้เดี๋ยวเรา ชมบรรยากาศกันคร่าวๆก่อนนะครับ ก็เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาไลฟ์สดกันอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเป็นไลฟ์สั้นๆนะครับ ครับ ก็ฝากติดตามข่าวสาร UNKRAT ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ